อ้าว สวัสดีครับ FC สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ เอาอีกแล้วครับ ตกมาอีกแล้วครับ FC นี่ ฟังเสียงฝนแล้วกันครับ เพิ่งจะหยุดไปแป๊บๆนะฮะ นี่ก็ต้มน้ำซุปรออยู่ครับ FC ไม่รู้จะเป็นยังไงสถานการณ์ เพราะเมื่อคืนก็ สองทุ่มครึ่ง ยันเที่ยงคืนซาลงหน่อยก็ตกเนี่ยแบบนี้ครับ เนี่ยตกไม่แล้ว เนี่ย FC เช้าเช้า สวัสดี FC ลุงป้า ทุกคนทุกท่านแม่แม่พี่พี่พบกับช่องพรชัย หมูกระทะ ฝากด้วยนะครับ ดูนะท้องฟ้ามีแต่น้ำว่า FC นู่นน้ำมืดไปหมดแล้วครับ ทางจันทร์ระยองตราดก็มืดไปหมด นะครับเช้าเช้า FC ดูแล้วกัน จะทำไงไปไหนก็ไปไม่ได้เลยนี่ ตก แฉแฉเงี้ยครับตั้งแรกก็ ตอนตั้งเตาก็หยุดไปทิ้งแล้วครับ นี่มาตกซ้ำอีกแล้ว อันนี้ต้มน้ำซุปไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งครับวันเสาร์ด้วย เมื่อวานก็ ไม่ลงคลิปให้ FC ดูขายได้ชุดเดียว นี่ฮะต้มน้ำซุปอยู่ฟังเสียงฝนแล้วกัน โอ้ย ตกแบบนี้ก็แย่ครับ ขอให้หายมีเนี่ยเฉอะแฉะเละเทะหมดแล้วครับ FC หน้าบ้านรถก็ออกไม่ได้ รถหลานก็จอดเงียวนะครับ เนี่ยต้มน้ำซุปไว้นี่ครับ คงพายุคงเข้านะครับ FC นะ สวัสดีด้วยครับ FC ลุงป้าทุกคนทุกท่าน นะคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆครับ ให้ FC ดูเนี่ยตกอีกแล้วครับ นะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย